สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิว Sallyกับมือซอมบี้ครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นร่าง hyper level หนึ่งร้อยสี่สิบเป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไฟ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์เกียร์กันครับ ชิ้นแรก ใส่ให้เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศครับผม ช่องกลางครับชุดฮาโลวีน ช่องท้ายครับกระดิ่งทองคริสต์มาส พลังโจมตีตอนนี้นะครับ หนึ่งล้านสี่แสน เลือดสิบสามล้าน ความเร็วในการโจมตีปกติความเร็วการเคลื่อนที่ช้านะครับผม ไปดู skill กัน skill ที่หนึ่งครับมือเต้นรำว้า ก็เป็น buff นะครับให้แก่พรรคพวกนะครับผม เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีสะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเสียหายทางกายภาพนะครับ เป็นเวลา สิบ วิครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อ หนึ่ง วินาทีเป็นเวลา สิบ วิครับผม skill ที่สองนะครับเคลื่อนย้ายในพริบตา ก็จะมียกเลิก buff ของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ โจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วยนะฮะ ความสามารถครับในตาแห่งวิญญาณอันนี้ก็เอาไปเล่นใน stage จุตินะครับผม ความสามารถที่สองครับ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสองมีหมายเลขสองนะครับก็คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นั่นเอง เออ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันสักแป๊บ ระยะโจมตีสามร้อยหกสิบ ยืนไกลอยู่นะ นี่ฮะ แร่ธาตุนะตอนนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ใส่เกียร์ลดแร่ลงไปนิดหน่อยนะครับจะได้ใช้แร่น้อยๆต้าน skill ตอนนี้ก็เจ็ดสิบ อ่ะออกมาฮะ ทีนี้นะครับไปไปรีวิวกัน test เลย stage หลัก stage หลัก รีวิวสักด่าน ตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะขอรีวิวที่ด่านสามร้อยก่อนนะครับ ไป น้องมือ มือ แร่ธาตุในเกมนะครับสามร้อยห้าสิบห้า มือเดินออกมาแล้วจ้า ว้ามือเต้นรำครับเต้นรำเต้นระบำครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยครับผม <laughs> น้องมือเต้นระบำครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอน นี่มือเต้นรำเต้นระบำนะครับผม อู้น่ารักจริงๆเลยครับโอ้โหเมื่อกี้เห็นมือตกปะ เนี่ยมือมือโอ้โห มือแบบ จำจำจำลงมาเลยนะฮะ โคตรเท่โคตรเท่เลยอะ บากิมาแย่งซีนน้องๆแล้วบากิ ดูดูดูมือเนี่ยมือหล่นโอ้โห ไกลอยู่นะ ก็เฟี้ยวอยู่นะครับมือหล่นอะ skill สองก็รุนแรงดีอยู่ครับ โอ้อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวเอาใหม่ รอบนี้บากิมาแย่งซีนตีแรงเกินบากิอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะ อีกรอบอีกรอบ ด่านสามร้อยเหมือนเดิมครับ อยู่หน้าบี ลงมา มือเต้นลำป๊บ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  <laughs> โคตรเฟี้ยว หล่นมาอีกครับเต้นลำเต้นลำเต้นลำ รอดูมือ skill นะครับเนี่ยโอ้โห หล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับ โอ้โหเท่ดีนะฮะ โอ้ พุ่งขึ้นฟ้าแล้วหล่นลงมาเนี่ยโอ้โห แรงแรงอยู่แรงอยู่ฮะ แน่นอนจริงครับ โอ้ย โอ้โหเท่ดีนะ มือหล่นลงมาจากฟ้าเนี่ยโอ้โห เหมือนหัวบาวล็อกเลยหัวบาวล็อกก็หล่นอย่างนี้แหละ <laughs> พี่ล็อกจะมาแย่งซีนน้อนๆเลยเนี่ย โอ้แต่แต่มือหล่นเท่นะถ้ามือหล่นก็เท่นะครับ โอ้เท่ดีครับเท่ดี เฟี้ยวเอ้ยเหมือนมันโยนลูกตานะครับการโจมตีปกติอ่ะ รอบนี้ไปดูการโจมตีปกติของน้องบ้างนะครับ ไปด่านสามร้อยเหมือนเดิม skill หนึ่งก็ buff เต้นระบำมือเต้นรำนะ skill สองก็มือโยนขึ้นฟ้าล้นหล่นลงมานะครับโจมตีรุนแรงอยู่ครับผม เดี๋ยวรอบนี้มาดูการโจมตีปกติของมือกันครับ อ่า โยนลูกตาเนี่ยโยนลูกตาไปเนี่ยมันดีดดีดลูกตานะครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับ เราไปดูใกล้ๆครับมันดีดดีดตุ๊กตาครับดีดดีดลูกตาอีกแล้วครับ ดีดเงี้ย ดีดเงี้ย ดีดโอ้โหมือโอ้ดีดเท่เลยนะการโจมตีปกติเป็นดีดลูกตานะครับ เออมีแต่มือแล้วมันเอาตาจากไหนมาดีดวะ แนวดีครับดีไซน์ดีไซน์ ตัวละครได้เท่นะ เท่ดีครับเท่ดี เอาละ อ๋อมันถือลูกตาครับมันถือลูกตาอยู่นี่หว่า Sally มันถือลูกตานะครับ เอ้ยแนวว่ะตอนน้องเดินนะครับน้องถือลูกตาด้วยนะครับผม ก็เอาลูกตาตรงนี้แล้วมันดีดนะโอ้เฟี้ยว <laughs> จ้าบจ้าบดี ไป พี วี พี ดีกว่า พาน้องๆไป พี วี พี กันนะครับผม ดูซิจะเป็นยังไงฮะจะรอดไหมบนลีกที่ผมอยู่นะ สู้เขานะลูก มา พี วี พี ครับผม ตอนนี้ครับอยู่ลีกมาสเตอร์สองนะ ลุยกัน เดี๋ยวนี้ส่องเกียร์ได้นะครับเท่ดีสอยเลยแล้วกันครับมา ตัวบินมาสองตัวด้วยแต่เราเอากันบินมาตัวเดียวนะ เราต้องมั่นใจในหมากรุกของเรา จะไหวเปล่าหมากรุก ลูกตามาโชว์เทพหน่อยดิลูกตา เอาละ น้องลูกตานะครับผม น้องลูกตาก็มีสะท้อน damage ด้วยนะครับ ก็แนวดีอยู่อาจจะไม่รุนแรงมากนะแต่น้องจะมาโชว์ความเท่นะ จะไหวเปล่า เออน้องเขามีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะอย่าลืมนะครับ เมื่อมาใน พี วี พี แล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะโดนเราเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เลยนะ ตัวคูณสองไปเลยครับ แล้วทีมผมอ่ะมันเป็นทีมคอมโบชิงแร่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะหาตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยมาครับผม นั่นก็คือ บากิ บากิริมูรุ โอลิเวอร์นะครับแล้วก็ตัวน้องคนนี้แหละอ่าน้องมือมือซอมบี้นะครับผมตอนนี้เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับ บากิโอลิเวอร์ริมูรุน้องมือนะครับผมมือซอมบี้ สุดจัดประหลัดบอก ไปต่อฮะ เดี๋ยวนี้ก็ยุคยุคแห่งการ ชิงแร่นะเออเนี่ยชิงแร่เพิ่มแร่มาเต็มแล้วเกียร์วิ่งก็มีวะ ข้ามดีกว่า <laughs> เจอเกียร์วิ่งแล้วมึนหัว น่าจะพอสู้ได้อยู่มั้ง โอ้ ตึงๆอ่ะลองหน่อยฮะไป วัยรุ่นไทย ไม่มีบินไฟเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ น้องลูกตา มาน้องลูกตามาโชว์เทพเร็วลูก มาดีดลูกตาสิ เอามาเพิ่มแร่นะครับเอามาเพิ่มแร่นะครับผม อุ้ยโดนหยุดเวลาเยอะเลยว่ะ โอ้ยโดนโดนหนืดโดนหยุดเวลานะครับ สู้เขาลูกสู้เขา เพิ่มแร่ตึงๆเราทีมงานเพิ่มแร่หนึ่งพันครับผม มาละ เริ่มดันออกแล้วครับ ดันออกไปแล้วฮะ โอเค ไม่ล่ะ สุดจัดสุดจัด เสียดายน้องลูกกระตานะครับผมไอ้มือตัวมือนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ไม่มีทะลุอมตะเสียดายอย่างเดียวเลยครับผม ถ้ามีทะลุอมตะนี้อาจจะติดเมตาก็ได้นะเออทำเป็นเล่นไปครับผม วูเจอซ่อนเลนครับ ผมเจอซ่อนเลนครับผม ผมขอบวกเลยแล้วกันนะครับ ไปเลย ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้แต้ม พี วี พี เยอะขึ้นนะครับ บวกเลย ได้เป็นสองเท่าอ่ะ ลุยครับลุย ตึบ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 มือนี่เป็นระวิงเลยนะฮะ กดแบบว่าป๊อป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  จับแข็งไป ไม่รู้นะว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ แต่ก็เจอซ่อนเลนแล้วมันอดใจไม่ไหวนะครับเราก็ต้องไฟเลยครับผม หมดซ่อนเลนนะฮะ <laughs> ผมก็เคยตีบ้างนะชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไปนะหมดซ่อนเลน มันซ่อนเนี่ยมันซ่อนตัวไงอยู่หลังแผ่นป้ายนะครับผม อยู่ที่ใจเราอะจะกล้าวัดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผม มาเด้พาน้องลูกตามาไฟครับผม เออมือซอมบี้ดีดลูกตาไปลูกดีดลูกตาไป อย่าไปยอม <laughs> จะแพ้เอา ลูกไฟอัดหน้าเลยมิสไซล์ยิงหน้าปังเอาละ จังหวะนี้ครับได้เวลาดันแล้วฮะ ดันกลับไปลูกดันกลับดันกลับไหวไหม ไหวไหมลูกไหวไหมเออ เอาหน่อยเอาหน่อย ดันกลับไปลูกดันกลับไป เอาละฮะดันได้แล้วครับผมโอ้โหตึงตึงบอกเลย มาแล้วโอลิเวอร์ครับผม โอลิเวอร์มายากลนำทัพมาแล้วครับโอ้โหเกือบแพ้นะฮะ โคตรตึง ซ่อนเลนเล้นลับ โอ้โห ได้แต้มได้ถ้วยนะครับ หกสิบแปดบวกสี่ นะ ซ่อนเลนเจอหมดซ่อนเลนเล่นอยู่ดีๆก็เจอนะครับไปต่อครับผม ไม่ใช่ว่าเจอซ่อนเลนอีกรอบนะ <laughs> แต้มพุ่ง หรืออาจจะล่วงก็ได้นะ เจอตัวบินวะ เอ้ย ก็แน่นอนดีอยู่นะ ไฟเลยแล้วกันนะครับผมชอบ เจอหม้อบินทีไรแบบว่า ลุยเลย อยากเอาหมากลุกไปสอยให้ร่วงเลยนะ ดูสิเป็นจะเป็นยังไง น้องมือน้องมือ มือซอมบี้มาเพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับผม น้องมือซอมบี้ อ่ามาครับผมมามา โอ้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 ย หักไม่ทันนะครับ งานเข้านะครับ ตัวบินเมื่อกี้บินมาถึงหน้าป้อมเราแล้วด้วยดิ ดีดกลับไปลูกดีดกลับไป จับแข็งไปก่อนจับแข็งไปก่อน ปั๊บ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  เออบินไม่ถึงป้อมเราหรอกเงี้ย เฮ้ยชนะแล้วนะกดคูณสองเลยแล้วกันครับชนะแล้ว ตีป้อมลูกตีป้อม โอเค ก่อนเข้ามาตีนะครับเราก็ดูเกียร์คู่ต่อสู้ เรารู้ว่าพอไหวอ่าพอไหวแล้วกันเราก็บวกเลย แต่บางทีอาจจะแพ้ก็ได้บางทีเจอบอทโหดอันนะนะครับอะไรเงี้ย บอทมันใช้ไอเทมถูกจังหวะจากโคนบางทีเราก็แพ้ได้เหมือนกัน อ่ะเล่นไปทั้งหมดสี่รอบนะครับก็ชนะสี่รอบเลยนะ พาน้องมือซอมบี้นะครับมาโลดแล่นบน Master สอง นี่ทีมแรกที่เราชนะมานะครับ ตาม skill ตึงๆนะฮะ ทีมถัดไปครับ ทีมนี้ แอล เจ็ดสิบเก้า ก็ตึงเหมือนกัน ตึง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  ไปต่อครับนี่ รอบนี้เราได้คะแนนเยอะนะครับ ซ่อนเลน ลี้ลับดีโอ้เกียร์ตึงๆนะครับ หมดซ่อนเลน ไปต่อครับ วาย วาย รอบนี้เราก็ชนะนะครับ โอ้ชอบชุดนี้ว่ะ เสื้อพละของอาสกะ เกียร์แลเกียร์แลในตำนานนะครับผม สุดยอดเลยชนะสี่รอบติดนะครับ เป็นไง สุดยอดตรงตรงนี้แหละ ช่วยกันเพิ่มแร่นะครับเพิ่มแร่ อันนี้เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับเพราะว่ามีหมายเลขสองตามตูดนะครับนี่ มือซอมบี้นะครับ นี่บากิผมก็มี เพิ่มแร่ หนึ่งพัน กัน หมายเลขสองคือ หนึ่งพัน นะครับ ลิมูรุ หมายเลขสองเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เหมือนกัน แล้วก็โอลิเวอร์ครับ โอลิเวอร์ครับผม เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ในทีมมีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะสี่ตัว สี่ตัวตึงๆเลยนะครับ ก็รีวิวน้องมือซอมบี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย